ชื่ออะไรบ้าง
เร็วค่ะเร็วค่ะ
เอาคนแรกก่อน
สวัสดี
ผมชื่ออะไร
สวัสดี
โอเค ครับ อ่ะคนต่อไปครับ
ผมชื่อจีรากรอยู่วงครับ
ครับ คนต่อไปครับ
เป็นแบบ
ครับ ครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมัทมาพรคุณทองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
อ่าโอเค เอาไล่ลำดับตั้งแต่ข้างบนลงล่างสิ มีดาวอะไรบ้าง ข้างบนสุดอะไร ข้างบนสุดเลย เออ ข้างบนข้างบนดวงอาทิตย์ก่อน
ดวงอาทิตย์จันทร์ดวงอาทิตย์เมอร์คิวรี
ครับ
วีนัส เอิร์ธ มา ดาวพฤหัส ดาวเสาร์เออยูเรนัส เนปจูน
โอเค อ่าไหนดูเรียงซิสวยไหม เออ โอเค เรียงได้ถูกต้องครับ อ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ
หายไปไหนอ่ะ
โอเค อ่า